ฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่น้องผมนะฮะคือเป็นแค่คนรู้จักแล้วก็ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้สนิทอาจารย์จะมาขี้ตู่พูดอย่างนี้กับผมไม่ได้นะผมก็เคารพนับถืออาจารย์นะเพราะฉะนั้นเวลาไปพูดกับสื่อเนี่ยเดี๋ยวสื่อจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยกรรชัยสนิทกับฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่นะครับถ้ามีความคุ้นเคยก็ไม่ได้คุ้นเคยกันด้วยแต่คุ้นเคยเนี่ยอย่างนายณภัทรนี่คุ้นเคยบิลกินนี่คุ้นเคยโอ๊ตปราโมทย์อย่างเงี้ยคนคุ้นเคยผมอ่ะกราฟอย่างเงี้ยคุ้นเคยอ่ะเราคุ้นเคยกันอ่าวินเมธวินเนี่ยอ่ะคุ้นเคยผมไม่ขับรถด้วยกันต่างๆนานาฟิล์มรัฐภูมิเคยไปคุ้นเคยกับผมตรงไหนเคยเล่นละครด้วยกันก็แค่เล่นละครแล้วก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างทำมาหากินไม่ได้เกี่ยวข้องกัน วันดีคืนดีก็ติดต่อผมมาบอกเนี่ยเดี๋ยวอยากจะติดต่อบอสพอมาออกนะนู่นนี่นั่นวันดีคืนดีติดต่อมาพี่พอดีมีคนนู้นคนนี้เขามีผู้เสียหายพี่จะทำไหมก็ก็คุยได้เรียกคุ้นเคยตรงไหนครับอาจารย์ครับและผมไม่ได้เป็นคนใจกว้างขนาดนั้นฮะ ที่จะต้องมาเอาโหสิให้อภัยผมไม่ใช่พระแล้วที่สำคัญที่สุดคือไอการที่อาจารย์จะบอกว่าผมไม่เห็นเสียหายตรงไหนไม่ได้เข้าหมิ่นประมาทงั้นผมขอยืมชื่ออาจารย์